ใช่ปะ
เออใส่ใส่ เดี๋ยวอะไร
เสียเลย ว่ามันอ่ะ ใช่อ่ะ
เอาเรื่องแบบไหน เอาแบบอะไรเอาแบบ
ที่ คืออยู่
โน่โน่
นะ
ถ้าตอนแรกมันใส่ยังไงวะ
ใจได้
อ่ะ
ที่อาสม
นี่ครับ หลายคน
สองไงนี่
หลายคนถามหาพี่แน็กหายไปไหน
สี่
เดี๋ยวเอซี่ถามหาจิ
อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนครับ
เดี๋ยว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 
นี่ เปิดอู่ซ่อมรถอยู่ที่บ้าน
ธุรกิจธุรกิจ
ไม่รู้ว่าซ่อมหรือว่ารื้อ
ลงแบบไว้เรื่อยๆมัน
หรือว่าอะไรดีนะครับ กระจายอยู่ทั่วเลย รถมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ดคัน ก็ขี่ไม่ได้สักคันครับ <laughs>
มึงมึงเขา
ผมเขาต้องรอทำไมวะ
มันมาตอบแล้วอ่ะ
ขี่ไม่ได้สักคันเพราะว่ารื้อทุกคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวรีวิวหน่อยคันนี้เอามาเอามาจากไหนล่าสุด
คันนี้เอามาแต่ใส่นี่
เอามาในโรงพักครับ
เอามาแต่โรงพัก
ไปอยู่กี่เดือนโน
รถไถนี่
สองสัปดาห์
คันนี้ไปอยู่ไปอยู่สภสองสัปดาห์
รถอโน่ป่ะเนี่ย เป็นอย่างคือได้ไปอยู่โรงพัก อโน่
โดนจับโดนจับครับ
โดนจับ
ข้อหาอะไร
ขอหาอย่าง
ท่อดัง
ท่อดัง ก็เลยมาทำอะไรดิ
มาใส่ให้ดังกว่าเดิม
อันนี้อันนี้ อันนี้เอาท่อเดิมมาใส่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ
มันดังไหม
ไม่ดัง
ไหนไหนลองฟังเสียงหน่อยดิ
ฟังยังไม่ได้
ฟังได้ไปเนี่ย
ฟังเลยนะ
เอาเอาลองเบิ้งติดเครื่องมั้ง
สนุก
เอา
รู้ก็เลยครับ
เอาเบิ้ลเบิ้งเบิ้ลเบิ้ง อ่า เอาอันนี้ท่อเดิม
คันนี้สิคันนี้สิ
เลยโน่เลย
จบแล้วเลย
เลย
มีคันไหนท่อเดิมแน่เนี่ย อันนี้ท่อเดิมไม่ท่ออย่างนี่
ไม่มี ท่อเหล็ก ไม่มีดี
ไม่
นี่ ดูสิครับ อันนี้ไม่น่าจะเดิมนะ ดูแล้ว ไม่น่าจะเดิม ท้ายแรง นี่ท้ายแรงครับ โอ้ ท้ายแรง ท้ายแรง อันนี้ นี่เขาน่าจะดัง มันนำบักโน่บ่พ่อ
มาเบิ่งมัน
เดิมแล้ว เดิมแล้ว
มันสภาพแบบใด
ไปไป
อ่าเดิมเดิมรับประกันเลย
อีก
สตาร์ทเบิ้งแล้วบางหันเนี่ยมิดซีดี
มิดอยู่ แต่สภาพมัน
อ่าจ๋ามาดูรอบมาดูรอบมาดูรอบ
เหลืออยู่
ดู
มันแตกเท่านั้น
อ่า นี่พ่อมา
มันก็อัดกันละวะน่ะ
<laughs> พ่อมาตาม
อัดก็ได้ ยังสิ
พ่อมาตามแล้ว
โอ้อัน เอาล้อยังมาใส่บ่มีเบรกอีก
หยังมันขึ้นน้อยแท้โน่
รอ
มันขี่ได้บ่นี่ขี่ได้อีหลีตินี่
ขี่ได้
ได้อยู่จังว่าก็
ขี่ได้จักคนนี่
จังว่าก็ยางยางในออกมาอยู่ข้างนอก
เอามันคือดุ้งจังซี่นี่
บ่หมุนเบรกยกล้อหมุนบางคน
ฮะโน่มันคือดุ้งจังซี่
รอนะ
มันขี่ซ้อนผู้สาวได้บ่นี่
คือบอนเอาขอบของจานมาใส่
อู้
ฮะ
ไปเบิ่งยางเลย
ก็บ่แม่นไว้ของเขา
เอายางตัวนั้นดียางตัวแน็กถอดออกกันตัวนั้นก็ใช้ได้ได้ล่ะ
ตัวไหน
ตัวน้ำแน็กไปนั่นน่ะสองเส้นนั่นน่ะยางก็สภาพดีอยู่
ตัวไหนอ่ะ
ตัว ติดที่ซื้อรถมาใหม่มันติดรถมาน่ะนะ
ไอ้เออ
อันยางอันเพชรเมสลินยางอีก
อันนี้แม่นหยังนี่ อันนี้ของคันใดนี่
อืม
ของคันนี้บ่ใส่แม่นบ่นี่
แม่
ขาดเบรก
เอาตัวไหนใส่อีกวะนี่
ยังไม่ได้แล้ว
มันในเสียเลยน่าจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นี่ว่ามันนั่น เอาของแค่ออกเอาของปลอมไปใส่
แล้วอันนี้ของคันไหน
ของคนนี้
ของคันนี้ เปลี่ยน
อันนี้อันนี้ของเดิมติ
บ่แม่น มันต้องมาใส่อีกเฟซตัวนี้
ก็ของไหนอันไหนของไหนอันไหนของโน้
มันมันต่างกันหม่องใดฮะโน่
มัน
มันสั่นมันยาวบ่
มันก็ต่างกันไหม
มันก็
อันนี้กันอะไร
เราเป็นหยังคือเปลี่ยนออกเฮ็ดหยัง มันงอบ่คือจั่งใด
Next เปลี่ยน
มันบ่มีเบรกมันไปขี่กันไหน
มีหนังมีตอนนี้
มีงานนี่เราเบรกทุกเชือกมันตีลังกาไปตัว
ก็เลยก็รถ
มันได้รถฉุกเฉินเลยตัวมันไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันเข้าโรงเลย
อันนี้นางเบรกไม่เหรอ
มันไม่มีบานมีแต่โรง
ล้อล้อนี่เป็นหยังเกาะล้อนี่เป็นหยังเกาะ
วันวันบูดลูกปืนแตกนี่ที่ดูมัน
อ๋อนี่
บูดอาร์ซีวีโอ้ย คล้ายๆกับมันซาเล้ง
<laughs> รถแต่ง
แพงเลย
เลี้ยวหัก
นี่ขวัญ
ตำรวจเอาไปตรวจสภาพมั้งไม่เป็นแต่
ขวัญใจรถแต่งนะครับ ผู้สาวมักเป็นบ่ส่งนี่ฮะโน่
สาวสกิดแม่ สาวสกิดแม่แม่แม่ดูเหี้ยมันทำ
<laughs>
สกิดแม่มึง
นี่แหละส่งนี่แหละ
อัน อันพัฒนาดีโพดอ่ะเรื่องรถอ่ะแต่ว่าอัน การงานเจ้าของมาพัฒนาจังหน่อยเลยบ่เห็นหยังเลย มันไม่ได้ติดสมัยแต่ก่อนนะมึงเอ้ย มีฟันถิ่มหมดแล้ว
นี่นี่เดิมๆนี่
เสร็จแล้ว
นี่เดิมๆ
มันสตาร์ทติดบ่คัน
สตาร์ทติดแต่บ่ค่อยได้ขี่เพราะว่าเขาบ่มีคนขี่
โอ้ อันนี้เขียวก็เอาไปใกล้ขี่ใส่ไว้อีเขียวก็ได้
เขาขี่แต่หมู่นี้เบิด
บ่เอาอีเขียวออกมาล้างไว้แน่ๆ
โอ้ยจะขั้นแดงนี่ก็ยังบ่มีคนขี่
บออันเอาไปอันงอนที่ปวดต้นอันนั้นเกิดท่วม
<laughs> อืม
ต้นตีนเป็ด
เออมันเรียกออกได้ไงขึ้นมา
รถขนาดมันบ่ได้เป็นหยังเดมันมันบ่มีคนขี่
หนูแล้วยองอ่ะหนูเห็นหั่งแล้ว
แล้วนี่ขั้นนี้ขั้นนี้นี่คือกันนี่
เอามันล่างกลับมาจอดไว้ดีๆเนี่ย
นี่ครับวัยรุ่นรถแต่ง
อู้จอดได้ก็บ่มีคนขี่
แบบกะว่าจอดไว้แหมมันไม่ได้ขี่ไว้ดิ
คันนี้เป็นหยังคือเปิดสวิตช์ไว้
ลืมปิดเด้อ
ไม่หลาย
ลืมปิดติโอ้ไฟหลายระบายออกบ่
อันนี้ที่บอกแต่ว่าซื้อมาใหม่คือตัวตัวเก่า
นี่ขั้นซื้อไม้ขั้นน่ะเสียให้อีเนต
เนี่ยมันสีชมพูไปทางไหน เดี๋ยวต้องพักเศร้าวันเดียว
ใส่
ก็ถามมันว่ามันเอาไปเฮ็ดอีหยัง
สีชมพู
คันนี้ติ
เออ ก็นี่แหละขั้นสีชมพูอ่ะ
สีชมพูเจ้าของน่ะคันนี้ติ
เออ
อ๋อ
คือว่าเฮ็ดอันไหนมันตรงปกไง
เออบอกมันแล้วมันว่ากากแตกเบิด
โอ้
แต่เขาก็เอาเข็มหมุดเงียบไปแล้วเด้นี่
ย วันนี้มันไปต่อว่าได
เราว่าผีเลยอ่ะ
ต่อก็ได้มันก็เลยสีเนาะเขาว่าไปเอาเอียงมากเขาดีว่า
นี่ไงโนหาสิบเก้าบาท
เสียงแรงบ่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แบบนี้เนี่ยครับ
อันฟ้าเฮ็ดฟ้าแล้วไปแม่บ่มีหมู่นั่น
ไม่อาบน้ำเลย
อาบน้ำกันบ่ปิดประตูบ่ปิดหยังมื้อนี่
นี่เครื่องมือ
ไฟก็บ่ปิดห้องน้ำไปเลย ไปถอดสายยางออกมันเปิดน้ำบ่ปิด
เครื่องมือพร้อม
หกสิบห้าบาท
นี่ครับเครื่องมือพร้อมนี่
มันสิเปิดอูใหม่แล้ว
ท่ออยู่นี่ก็มีเอามีอีกสองเลยนี่นี่
จ้ะ
นี่โชค
ย่ำไปใส่ขนาดเบิดเหรอของดีของเท่
บอกโอ้
ใส่เขียวเสวยเบิดเหรอ
หาช่วงเข้าไป
นี่ยาง
รอแม็กอีก
ช่วงเอาไว้ขึ้นแล้วช่วงหลังเอาตัวช่วงหน้า
ใช่เหรอ
อันเขียวไหน
คันทะลิงพอนี่ กระจกกระแมน โซอโซสเตอร์
นี่ครับประเภทน็อตนี่เขาสั่งมาเป็นชุดอย่างนี้เลยครับ
นอดได้ยัง
สั่งมาเป็นแผงเลย ครบ ในในร่างนี่มีอย่างแน่แน่
คนอันคนหาดีพอแน่แต่งรถแต่ว่าเงินทองไม่เคยค้นหา
มีชุดสีครับ
ชุดสีบัง
ชุดสี
ห้ามโยนระวังแตก
ชุดสีอย่างนะพ่อ
นี่ชุดสีบังนี่เลย ก็เนี่ยชุดสีบังเนาะมันหมายความว่าไงครับ
มันว่าสีว่าเขาสีมันปกไว้ปิดไว้
เจ้าของแบรนด์เขาชื่อว่าบัง
อ๋อ คนขายซื้อบัง
แมน
ชุดสีบัง
ไม่สร้างหรอ
ฮะ
สร้างหรอ
บ่
ชุดสีบางรอน
<laughs>
พอเฮ็ดเฝ้าไป
แม่นหยังนี่เบรกบ่ใส่ติ
ผมมีคนเข้ามาในจางผมมี
เปลี่ยนนะเปลี่ยน
เบรกครับเบรกของเดิมมันเป็นหยัง
ของเดิมบ่มัก
มันเบรกได้บ่นี่
อัน
ทำแบบกับ
อัน
มันเบรกได้บ่นี่
เบรกได้ครับ
คันเขาใส่ของไว้เขาไปเลยใส่ของเขา
เบรกได้แต่บ่บ่ใส่
แม่นใส่แบบนี้
ใส่ของใหม่จะใส่ของใหม่
นี่ของใหม่
อันตัวใดอันเก็บออกกันเอาเก็บไว้
เขาไม่แตก
นี่ของใหม่
เด้อห่างเอาไป
ของใหม่ประกอบ
เรื่องโง่เลย
ของใหม่
ฮะ
ของใหม่หยังคือ
อะไรมันน่ะตัวใดเอา
ของใหม่
เอาเก็บไว้นะไม่เอาไป
ใช่
นี่
มัน
ไปก่อน
รออยู่นะ
เบรกดีก็เก่าติมันเบรกดีก็กันติ
บ่มันลื่นกว่า
อ๋ออะไรทุกอย่างอะไรในตัวรถน่ะ
มันลื่นก็นี่หมายถึงเขาเบรกแล้วมันมันไหลลื่น
บ่
<laughs> อ๋อนึกว่าเบรกแล้วไหลลื่นไปตามเอาสิบล้อเป็นเบรกอืมนี่นี่สายอันนี้สายอย่างนี้อันนี้สายอย่างเข้มไหมตินี่สายเข้มไหมนี่สายเบรก
เมียนตัวแรก
สายเบรกเวลาของเดิมเขาเขากำตรงตรงนี้ของของใหม่เขาดึงเอา
ปัญหา
ไม่เต็มร้อยยังไม่เต็มร้อยงูในอุปกรณ์
นี่อย่างนี่คือเห็นหล่อเขาวนวน
นะ
วนมาเบิ่งเห็นหอดล้อป่ะเดี๋ยว
นะไปหยัง
ล้อโผล่มานี่นี่ใต้เบาะ
ไหน
นี่นี่ล้อโผล่ใต้เบาะมา
เอาแบบนี้ก็มีติกูคือบ่เคยเห็นมันเกิดจากหยังเกิดจากห้าโหลดบ่เนี่ย
โยนโยน
มันเป็นหยังมันคือเห็นล้อได้
มันตัด
ตัดอันนี้บ่ตัดตัวนี้บ่อืมเพิ่งจะรู้นะเด็กว่าครับมันอยากดูล้อก็มาเปิดเบาะดูได้
เอาละคันย่ามโน่ขี่แล้วขีดตัวมันมาขึ้นเทิงบ่
นี่เดี๋ยวไม่เห็นขี้ดินมันนั่น
ติดเบาะอยู่
โอ้ยชีวิตกูเมื่อย
ติดเบาะ
อ๋อมันก็มาเต็มนี่
เดี๋ยว
ลำบากนะฝน
รถเดี๋ยวรถรถคันนี้ซื้อมาจากปีแล้ว
หนึ่งปี
ปีหนึ่ง
นี่รีวิวเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ตอนตอนซื้อมาสภาพไหนสภาพคือคันไหนใกล้เคียงที่สุดอยู่นี่
รีวิว แต่ที่ยังสี่แหละ
มี
รีวิวรถหนึ่งปีมือหนึ่งรีวิวรถหนึ่งปีมือหนึ่งซื้อเงินสดกี่หมื่น
มีอะไรสิ ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสาม
เงินเงินกระปุกออมสินเงินกระปุกออมสิน
ปีหนึ่ง อันนี้ขันขายตอนเนี่ยได้หลายปานไหนเนี่ย
สองพัน
ในกำไร
มีได้กำไรโน่เดี๋ยวถามมาว่าปีหนึ่งราคาตำรวจไปเท่าไหร่อ่ะตีถาม
ค่าตำรวจปีที่แล้วเบิดไปหลายปานไหนที่เขาจับเรื่องทอเรื่องแต่งรถนี่
ต้องถามว่าล่าสุดเป็นรอบที่เท่าไหร่
รอบที่สี่
รอบที่สี่
กูนะ อีพอกู
ไปอยู่โรงพักอาทิตย์หนึ่ง
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์จักบาทไปเอามาออกมาเนี่ย
สองพัน
สองพัน
รอบที่สี่สองพัน
รอบรอบก้อนๆนี้
เรากัดสามรอบก้อนอีก
ก่อนพันหนึ่งกับพันห้า
พันหนึ่งพันห้า
เข็ดบ่
รอบแรกเสียห้าร้อย
พอหาเดียวเดียวนี่บ่
เออห้าพันห้าพันแล้วซื้อซื้อรถได้อีกคันหนึ่งแล้วราคาปรับ
หลายคนยังไม่รู้ว่าเขาคือใคร
นี่ครับก็จะอยู่อย่างนี้แหละทั้งวันทั้งคืน
บอกเอฟซีเนี่ยว่าผู้ใด
วันนี้มีตังค์ด้วยเนี่ยมีตังค์ด้วย
คันนี้ซื้อมาสามหมื่น
เบาะ สังเกตนะครับเบาะมันจะแข็งๆหน่อยเขาบอกว่าเบาะทรงนี้เวลาซ้อนสาวปั๊บมาคนขับนั่งตรงนี้เนาะถ้าเป็นเบาะเดิมอ่ามันก็จะอยู่คนนั่งซ้อนก็จะอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยถ้าเบาะแต่ง
โน่ชอบเป็นสิวไฟ
เบาะแต่งปุ๊บ
โน่ลองใส่กันนี่เมืองเบิด
เวลาขับไปขับไปมันก็จะไหลมาหากัน
อืมสร้างสร้างกันนี่มาใส่ใส่
เนี่ยเนี่ยดูสิครับ
ไม่ตาย
อืม
สภาพ
เอากระบะมาแล้ว กลับก็เก็บของ
ไม่ใช่เบอร์แปด
ก็รถหลายคันแต่ขี่ไม่ได้สักคันแล้วครับ <laughs>